ปลาช่อนนะก็ไม่ใช่ปลาทู
นี่ครับของผมสีเทานะของน้าบอยสีแดง
เหยื่อป้นนะสมมานะครับ
นี่ครับ อ้วนตุ๊บเลยครับ โอ้โหอ้วนมาก นี่ ปลาช่อนนาพาราเพลินนะครับ ตัวนึงเอา
โอ้ยรออยู่รออยู่
โอ้ยอย่างน้อย ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผมนะสมหมายแตกนะครับ เช้าวันนี้ก็ เจ็ดโมงกว่าแล้วฝนตกนะครับดูนะ <laughs> เปียกๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยว เราจะออกไปลุยหาเช็คหมายกันครับ เหยื่อที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเจ้ากบไฟนะครับ เหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับ ขนาด สามจุดสอง เซนน้ำหนัก ห้าจุดห้า กรัม ตัวเบ็ด พี เค เค เบอร์หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเผื่อสายมาเผื่อฝนตกมาอีกนะครับไปลุยกัน ก็ครับหลังฝนตกนะ ผมมาเจอนานี้นะ ปีที่แล้วค่อนมีตัวกัดอยู่นะครับ มีตัวกัดหลายตัวอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า จะมีปลาขึ้นมาหรือยังนะครับ ผมก็ลองดูครับ มันมีขยับ เหมือนมีขยับนะครับ แต่ตัวแค่ไหนนี่แหละ นั่นไง อืม แล้วมันมีขยับ อ่ะ ไซส์นี้เขายังชั่วครับ นี่ครับ อ้วนตุ๊บเลยครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับ สีม่วงตัวนี้เต็มเต็ม ก็คือไม้ก่อนหน้านั้นน่ะ มันมีขยับนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจหรอกว่ามันจะไซส์ไหน นึกว่าจะไซส์เล็กนะครับ ก็ ตัวนี้ถือว่าเกินคาดนะ นี่ครับ ไม้ต่อมาซ้ำเลย ตก แล้วผมก็ใจเย็นนะครับ ส่งสายให้เพราะว่าปลานิ่ง เก็บเก็บสวนนะครับ ก็เรียบร้อย อ้วนตุ๊บ โอเค เดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมไปทุกตัว ซื้อรถ ดูจ้ะ น้ำสวย อืมบูดแล้ว อืม ไม้เดียวเลย อ่ะ ช่อนนาใสมาตรฐานจริงๆครับแต่ดูดิครับ มิดคอกัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะ รถเยอะมากข้างทางก็ตีแนวร่องรถเกี่ยวนี่แหละครับ ก็เอาเรื่อง นี่ โอเค เดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโหลด อุ้ยลองตีดูเฉยๆมีปลาหรือเปล่า ทำไมมืดจังวะ อ่าฝั่งนี้ดีกว่าครับมันดูมืด ปลาช่อนนา พาเพลินนะครับ อ้วนมากเลย นี่ครับอ้วนมาก ไซส์มาตรฐาน กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีแดงตัวนี้ ลองเช็คหมายดูนะครับ มันน่าจะออกมาจากร่องนี่แหละมันมีร่องอยู่ข้าง ยังไม่ได้ล้นมาจากคลองหรอกตรงนี้ แต่ก็ เรื่อง นี่ครับกัดตุ๊บ เรียบร้อยเดี๋ยวลองใหม่ครับเผื่อมีตัวอีก กบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโหลด โอ้ หวานไหมครับ โอ้พอดีหวานไหมครับนะ
มาอะไรนะเพิ่งได้จับคันเบ็ดเนี่ย
<laughs>
เกือบปีแล้วเนี่ย
พอดีมาเจอน้ำบอยนะครับโอ้ ไม่ได้เจอกันพักใหญ่เลย
เกือบเกือบครึ่งปีแล้วเนี่ย
น่าจะครึ่งปีได้ไม่เกือบแล้ว
ปั่นแต่งานอย่างเดียวเลย
วันนี้วันนี้เดี๋ยวแจกเหยื่อตัวนึงเอา
โอ้ยรออยู่รออยู่
โอ้ยอย่างน้อย <laughs> นึงเอา
โอ้ยรออยู่รออยู่
โอ้ยอย่างน้อย นี่ครับ ให้นายเอสไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวจะให้น้ำบอยนะกบไฟ
โทรมาอีกทีหลัง
ตัวหนึ่ง
ตายแล้วมั้ง
ไป
นี่
ป่า
ไม่ได้เจอกัน
แปดปี
เลยครึ่งเดือนแล้วโอ้ยเลยครึ่งปีแล้ว
ผมว่าจะทักหาบอสได้แหละ แต่เราไม่ค่อยมีผลงาน
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ใกล้ไม่ค่อยได้ออก มามาซิลนะสมไปก่อนแล้วกัน
ไปครับเดี๋ยวลุยต่อ น้ำดอกดำๆ เฮ้ย ปลาอะไรวะ ปลานิลนะ เข้าไงวะเนี่ย เข้าขอบปาก มันจะฉีกแล้ว อ่ะนี่ครับ โอ้โหอ้วนมาก นี่ ปลาช่อนนาพาราเพลินนะครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับสีเทาอ่าตัวนี้ โอเค เนี่ยนะครับ ฝากไว้ด้วย เจ้ากบไฟกับปลาช่อนนาเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวซื้อรถ น้ำวอยโดนครับ นู่น ดูดูดูน้ำบอย โอ้โหเดี๋ยวเดินไปหาน้ำบอยก่อนครับ เดี๋ยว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  กัดเหยื่ออะไรครับ
กบไฟครับ
นะ
นี่ครับ ลองเทสครั้งแรกครับเหยื่อป้นนะสมมานะครับ กบไฟ บายนนัทโคราชานะครับ มิดคอครับพี่น้องครับ สุดยอด
นี่ไง
ยอดจริงของเขาเด็ดจริง
นี่ครับ
ปลาช่อนนะก็ไม่ใช่ปลาทู
<laughs> นี่ครับของผมสีเทานะของน้าบอยสีแดง
เหยื่อป้นนะสมมานะครับ
ของแต่ตัวของน้าบอยจะใหญ่กว่าแต่อ้วนทั้งคู่เลยดูท้องเลย ป่องเลยอะ
สุดยอดครับกบไฟครับ
โอเค ยังพอมีเวลาเดี๋ยวลุยต่อครับ
เด็ดจริงเด็ดจริงครั้งแรกที่จับครับ
<laughs>
เล็กจิ๋วแต่เต็มคำครับบอกเลยบายนนัทโคราชานะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวลุยต่อครับ ไปครับหลังฝนตกลุย โน่นครับน้ำบอยใส่เสื้อกันฝนเลยไม่ได้งัดมานาน กลางครับ ลองดูครับ ลองตรงกลางเลย ขึ้นก่อนแล้วกันครับ ฟางเต็มเลย อ่า มาแล้วครับ นี่ไซส์มาตรฐานปลาช่อนนานะครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับ สีม่วงเต็มคำนะครับ ขนาดไม่ได้ส่งนะ <laughs> ตุบสวนเลย เพราะว่ามันกัดแล้ววิ่งอะครับ ถ้าไม่เต็มคำอย่างนี้ก็โอกาสหลุดก็จะสูงมันเพราะว่าไม่ได้ส่งนะครับ แต่เนื่องด้วยเหยื่อมันขนาด สามจุดสอง เซนนะครับ มันค่อนข้างจะเล็ก ก็ตุ๊บก็แทบจะเต็มคำแล้วนะครับ เอาเรื่อง เดี๋ยวลุยกันต่อ กบไฟแถมใบทุกตัว สื่อรถ ลองซ้อมใหม่ครับ อุ้ย วัดแล้วสายมันเข้ามันก็ตีแค่ อืม เฮ้ยอยู่เปล่าวะ โอ้ยหลุด <laughs> กัดแบบ ตูดจุ๊บ อืม อืมโอ้ย โอ้ย ใสดีด้วยนะ โอ้โห อืม ไซส์เริ่มเพิ่มเลยครับ ไซส์บักเอฟเลยครับ <laughs> โอ้ ดูดิ กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา สีเขียว ดู <laughs> ปลาช่อนนา แต่อ้วนมากเลยนะดูดิ ไปแล้ว โอเคครับฝากไว้ด้วย เจ้ากบไฟเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมไปทุกตัวสื่อโลด ก็โอเคครับ ฝนตก <laughs> ฝนกวนนะครับวันเนี้ยแต่ก็พอได้สนุกนะครับ ผลงานเจ้ากบไฟนะครับ ลุยปานา ถ้าฝนไม่กวนก็จะจะได้มันอยู่อันนี้ฝนมันกวนนะครับต้องคอยหลบเดี๋ยวกล้องเปียก ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเจ้ากบไฟเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้า จะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับสมหมายแตกสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ